บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด การค้นพบพลังแห่งนาฬิกาสุริยัน จากการศึกษาวิจัยของสวีชิงเขาค้นพบว่าตะเกียงแห่งชีวิตที่เกิดจากการหลอมรวมแสงของผลึกสีม่วงเข้ากับสายเลือดของเขานั้นมีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับเวลาจริงแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ตัวอย่างเช่นการป้องกันวิญญาณของร่มสีดำขนาดใหญ่ไม่ได้หายไปแม้จะถูกละลายไปแล้วมันยังคงอยู่ แถมยังแข็งแกร่งกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ นอกจากนี้เวลาบนนาฬิกาสุริยันตะเกียงแห่งชีวิตดวงที่สองกับเวลาภายนอกแตกต่างกันถึงเจ็ดชั่วยามกว่าๆสวีชิงไม่รู้ว่าความแตกต่างของเวลานี้ซ่อนความลับอะไรไว้หลังจากคิดใคร่ครวญแล้วก็ไม่ได้คำตอบ ในช่วงเจ็ดวันนี้เขาพยายามเร่งให้นาฬิกาสุริยันหมุนเร็วขึ้นแต่เปลวไฟที่เกิดจากวิญญาณแรกเริ่มก็เหมือนถูกดึงไว้ทำให้ทำได้ยาก การย้อนกลับของเวลาก็เช่นกัน การทำให้มันหยุดนิ่งก็เป็นไปในลักษณะเดียวกัน นาฬิกาสุริยันนี้มีที่มาจากเขาโดยตรงแต่กลับหมุนไปตามใจตัวเองแม้สวีชิงจะควบคุมวิญญาณแรกเริ่มให้ถอยออกมาแต่เปลวไฟก็ยังคงอยู่และเคลื่อนไหวไปตามวิธีที่กำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง สภาพเช่นนี้คล้ายกับตอนที่สวีชิงเพิ่งได้รับผลึกสีม่วงมาใหม่ๆจนกระทั่งสวีชิงคิดวิธีหนึ่งออก เขาไม่สามารถเปลี่ยนการหมุนของเปลวไฟได้และไม่สามารถสั่งให้จานนาฬิกาหมุนเองได้แต่เขาสามารถควบคุมเข็มนาฬิกาได้ เพราะในความเป็นจริงเข็มนาฬิกาสุริยันต่างหากคือสิ่งที่กลั่นตัวมาจากสายเลือดที่แท้จริงของเขา เขาสามารถควบคุมเข็มนาฬิกาให้หลุดออกจากจานนาฬิกาและบินออกมาได้ จากการทดลองเขาพบว่าในขณะที่เข็มนาฬิกาหลุดออกไปจานนาฬิกาสุริยันก็เหมือนสูญเสียทิศทางสูญเสียการนำทางเปลวไฟก็หยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป ดังนั้น จึงไม่มีแนวคิดของเวลา ไม่ว่าเปลวไฟจะส่องสว่างอย่างไรก็เป็นเพียงแสงสว่างที่ว่างเปล่าเท่านั้น แม้กระทั่งมีสัญญาณของการผุกร่อนปรากฏขึ้นบนจานนาฬิกาอย่างเลือนราง และเมื่อสวีชิงนำเข็มนาฬิกากลับเข้าที่จานนาฬิกาก็กลับสู่สภาพเดิมเปลวไฟก็เคลื่อนไหวต่อเงาของเข็มก็ปรากฏเป็นปกติ ส่วนเรื่องของเวลานั้นมันเริ่มคำนวณจากวินาทีที่เข็มนาฬิกาบินออกไปก่อนหน้านี้ มองจากบางแง่มุมเวลาที่ผ่านไประหว่างที่เข็มนาฬิกาจากไปจนกลับมานั้นดูเหมือนจะหายไป เช่นนั้น มันก็สามารถเข้าใจได้ว่าเวลาถูกหยุดนิ่ง สวีชิงพึมพำดวงตาเผยประกายเยือกเย็นเขาอาจรู้สึกว่าวิธีการของตนอาจไม่ถูกต้องสมบูรณ์แต่ไม่ว่าจะอย่างไรนี่คือความสามารถแรกที่เขาค้นพบจากตะเกียงแห่งชีวิตของตนเอง และในขณะที่นาฬิกาสุริยันสูญเสียเข็มเวลาและเวลาราวกับถูกหยุดนิ่งนั้นหลิงเอ๋อที่กำลังโผล่หัวออกมาจากแขนเสื้อของสวีชิงเพื่อจะปีนไปที่หูของเขาก็หยุดชะงักทันทีเมื่อสวีชิงก้มลงมองมันก็หยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเวลาที่เคยเป็นของเธอถูกหยุดไว้ กระบวนการนี้เกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตาเดียวก็กลับคืนสู่สภาพเดิม เพราะสวีชิงพบว่าความผุกร่อนของจานนาฬิกาสุริยันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ การค้นพบนี้ทำให้จิตใจของสวีชิงปั่นป่วนอย่างรุนแรง ในขณะที่ฉันดึงเข็มนาฬิกาออกไป เวลาโดยรอบตัวจะหยุดนิ่งตามที่สายตาฉันเห็นอย่างนั้นหรือ สวีชิงรีบลองอีกสองสามครั้ง หลิงเอ๋อยังคงงุนงงไม่รู้เลยว่าตนเองถูกหยุดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอพยายามปีนขึ้นไปที่หูของสวีชิงอย่างหนัก ร่างกายของเธอหยุดชะงักเป็นพักๆระยะทางที่ปกติจะไปถึงได้อย่างรวดเร็ว ในตอนนี้กลับดูเหมือนยาวไกลอย่างเหลือเชื่อสำหรับเธอ จนกระทั่งผ่านไปครู่ใหญ่ในที่สุด เธอก็ปีนถึงหูของสวีชิงได้สำเร็จ แล้วมองสวีชิงด้วยความเขินอาย พี่สวีชิงทำไมต้องมองน้องแบบนี้ด้วยคะ คำพูดนี้สวีชิงรู้สึกคุ้นเคย แต่ในตอนนี้ความคิดของเขากำลังสับสนวุ่นวาย จึงไม่ได้คิดลึกซึ้ง เขายักหน้าแล้วถามขึ้นมาว่า หลิงเอ๋อเมื่อครู่เจ้ารู้สึกว่ามีความผิดปกติอะไรไหม หลิงเอ๋อประหลาดใจและส่ายหน้า สวีชิงครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งและทำการวิจัยต่อไป หลิงเอ๋อรู้สึกสงสัยแต่ก็รู้ว่าพี่สวีชิงกำลังยุ่งอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นเธอจึงหาท่านั่งสบายๆ โยกตัวไปมาและเล่นอยู่กับตัวเอง สวีชิงพึมพำในใจ หลิงเอ๋อไม่รู้สึกว่าตัวเองหยุดนิ่ง เช่นนั้นความสามารถนี้จะมีขอบเขตกว้างแค่ไหนกันแน่ ความคิดของสวีชิงเคลื่อนไหวเขาเดินออกจากถ้ำมองออกไปด้านนอก ท้องฟ้าและพื้นดินมืดมัว เขาสัมผัสได้ถึงลมรอบตัวและความร้อนที่แฝงอยู่ และมองไปยังทิศทางของทะเลเพลิงที่เต็มไปด้วยแสงไฟโชติช่วง เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็ยังไม่กล้าลอง สวีชิงรู้สึกว่าด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ และนาฬิกาสุริยันที่เพิ่งก่อตัวขึ้น หากเขาปล่อยพลังแห่งการหยุดนิ่งออกไปในวงกว้าง เช่น มองไปยังการหมุนของดวงดาวมองไปยังการไหลของลมมองไปยังวงโคจรของโลก จุดจบของเขาเกือบจะแน่นอนว่าคือการดับสลายทั้งรูปและวิญญาณในทันที ถ้าเปรียบการทำงานของทวีปหวังกู่เป็นสัตว์ร้ายยักษ์ที่กำลังวิ่งอยู่กฎเกณฑ์ทุกอย่างในนั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพละกำลังของสัตว์ร้ายนั้น และตัวเขาในตอนนี้ก็เป็นเพียงเชือกเส้นเล็กๆที่ไม่น่าสนใจ การใช้เชือกแบบนี้ไปรัดสัตว์ร้ายยักษ์ ผลลัพธ์ก็ชัดเจนอยู่แล้ว คงต้องพับเก็บไว้ก่อน สวีชิงเงียบไป แต่เขารู้สึกว่าความสามารถนี้หากใช้ในการต่อสู้จริงจะมีอานุภาพที่น่าตกตะลึงอย่างยิ่ง เช่นนั้น ให้ข้าเรียกความสามารถนี้ว่าทักษะการหน่วงเวลาก็แล้วกัน สวีชิงพึมพำเขามีความรู้สึกว่าความสามารถของตะเกียงแห่งชีวิตนาฬิกาสุริยันยังมีอีกมาก และเขาต้องค่อยๆศึกษาวิจัยและพัฒนาต่อไป เรื่องนี้ไม่รีบตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการหลอมตะเกียงแห่งชีวิตอีกสี่ดวงให้เสร็จสิ้น ร่างกายของเขาฟื้นตัวเต็มที่ในช่วงเจ็ดวันนี้อยู่ในสภาพสูงสุดเขาสามารถกลับไปบำเพ็ญเพียรในทะเลเพลิงสวรรค์ได้แล้วและหลังจากถูกปกคลุมด้วยเปลวไฟลาวาความต้านทานต่อไฟสวรรค์ของเขาก็เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นสวีชิงจึงไม่เสียเวลาเขารีบพุ่งทะยานไปในความมืดมัวค่อยๆเข้าสู่พื้นที่ที่มีแสงไฟและก้าวเข้าสู่ทะเลเพลิง ครั้งนี้สวีชิงเรียนรู้จากบทเรียนเก่าเขาไปในที่ที่ไกลกว่าเดิมและคอยสังเกตการปรากฏตัวของหินสีแดงในร่างกายอย่างระมัดระวังพร้อมทั้งเปลี่ยนพื้นที่บ่อยขึ้นเพื่อความปลอดภัยในการหลอมรวมของเขา ส่วนเรื่องที่ว่าในที่สุดจะเกิดกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ขึ้นหรือไม่สวีชิงก็ไม่แน่ใจ เรื่องนี้ไม่สามารถปกปิดได้ดังนั้นเขาจึงเลือกไปยังตำแหน่งที่ห่างไกลกว่าเดิมและแล้วยี่สิบวันก็ผ่านไป การหลอมรวมตะเกียงเจ้าวายุลมเจ็ดสีไม่รู้ว่าเป็นเพราะการสนับสนุนของนาฬิกาสุริยันหรือเพราะตัวตะเกียงเองความเร็วในการหลอมรวมจึงเร็วกว่าตะเกียงร่มดำเล็กน้อย เมื่อมันละลายไปทีละหยดความเข้มข้นของสสารตะเกียงแห่งชีวิตในสายเลือดของสวีชิงก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันทำให้เขารู้ดีว่าตะเกียงแห่งชีวิตของเขากำลังจะก่อตัวขึ้นแล้ว ในที่สุดหลังผ่านไปยี่สิบสามวันสวีชิงที่จมอยู่ในลาวาก็ลืมตาขึ้นมาอย่างกระทันหัน กระแสน้ำวนขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นรอบตัวเขาหมุนวนอย่างคลืนครั่น ตะเกียงวายุลมเจ็ดสีหายไปอย่างสมบูรณ์และนาฬิกาสุริยันดวงที่สองก็ปรากฏขึ้นในหมอกแห่งโชคชะตาในทะเลแห่งจิตสำนึกของสวีชิง มันเหมือนกับนาฬิกาสุริยันดวงแรก ทุกประการ นี่คือลักษณะที่แท้จริงของตะเกียงชีวิตที่กำเนิดจากสายเลือดโดยตรง บรรดาจักรพรรดิและลูกหลานของพวกเขาก็มีรูปลักษณ์ตะเกียงแห่งชีวิตเป็นเช่นนี้ ส่วนคนภายนอกที่ต้องการรวบรวมชุดที่สมบูรณ์แบบนั้นมีความยากลำบากมากกว่าการประกอบตะเกียงไฟแห่งชีวิตมากนัก ในขณะที่มันปรากฏขึ้นเงาของเข็มนาฬิกาบนนั้นก็เริ่มเคลื่อนที่และในแง่ของเวลาก็ยังคงแตกต่างจากนาฬิกาสุริยันดวงแรกถึงเจ็ดชั่วยาม การทำงานพร้อมกันของนาฬิกาสุริยันสองดวงทำให้การไหลของเวลาภายในและภายนอกรัศมีพันจ้างหนึ่งกิโลเมตรเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงยิ่งขึ้นและมีรอยแยกมิติเล็กๆฉีกขาดเปิดออก ในขณะที่ดูน่าตกใจสวีชิงก็สัมผัสได้ว่าความสามารถของตะเกียงแห่งชีวิตดวงที่สองของเขายังคงรักษาการป้องกันร่างกายแบบเสียงลมเจ็ดสีเอาไว้ บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า และการสนับสนุนซึ่งกันและกันที่เกิดขึ้นระหว่างตะเกียงชีวิตทั้งสองดวงนั้นน่าทึ่งเป็นพิเศษ เหนือกว่าที่เคยเป็นมาอย่างมาก ส่วนทักษะวิชาหน่วงเวลาที่เขาค้นคว้าได้ก็มีอานุภาพเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว สำหรับคริสตัลสีแดงนั้นสวีชิงก็เก็บมันไปในทันที แล้วนำไปใส่ไว้ในกล่องเพื่อตัดขาดกลิ่นอาย ดังนั้นตามหลักการแล้วการหลอมรวมของเขาในครั้งนี้ถือว่าปกปิดร่องรอยไว้มากที่สุดแล้ว มีเพียงกระแสน้ำวนนี้เท่านั้นที่อาจจะดึงดูดความสนใจได้บ้าง แต่ด้วยความที่มันอยู่ห่างไกลขอบเขตของการดึงดูดความสนใจจึงไม่กว้างนัก ซึ่งไม่ไวเท่ากับการที่เข็มทิศตรวจจับผลึกไฟสวรรค์เลย สวีชิงคิดว่าด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาได้มากที่สุด แต่บางครั้งโชคชะตาก็ยากจะหยั่งรู้ ตัวอย่างเช่นในตอนนี้ขณะที่กระแสน้ำวนกำลังหมุนวนอยู่ในรัศมีพันจ้างคริสตัลสีแดงสามก้อนก็ถูกพัดออกมาจากส่วนลึกของลาวาหมุนไปตามกระแสน้ำวน สวีชิงเห็นดังนั้นก็สีหน้าเปลี่ยนไป สัญชาตญาณสั่งให้เขาพุ่งไปเก็บพวกมัน แต่เมื่อคิดดูแล้วเขาก็ยอมแพ้ การเก็บพวกมันในตอนนี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการถูกตรวจจับได้อยู่ดี สวีชิงจึงกัดฟันไม่สนใจมันและรีบออกจากพื้นที่ไปอย่างรวดเร็ว ของพวกนี้เขาไม่สนใจ ถ้ามันสามารถดึงดูดความสนใจของคนที่ตามล่าไปทางอื่นได้ ก็จะยิ่งสะดวกต่อการหลบซ่อนของเขามากขึ้น เรื่องที่เกิดขึ้นในทะเลเพลิงสวรรค์เมื่อเดือนก่อน แม้จะคลี่คลายลงบ้าง เพราะสุดท้ายก็ไม่พบอะไร แต่เผ่ากระจกเงาและเผ่าหน้านภาก็ยังไม่ยอมแพ้ เป็นเพราะพวกเขาคำนวณจำนวนคริสตัลไฟสวรรค์ที่ปรากฏขึ้นในภายหลังได้ว่ามีจำนวนมากถึงหลายสิบก้อน จำนวนนี้เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาให้ความสำคัญถึงขีดสุด ถึงขั้นที่ปรมาจารย์เผ่าต้องมาด้วยตัวเอง ดังนั้นเกือบจะในทันทีที่ผลึกไฟสวรรค์ถูกกระแสน้ำวนพัดขึ้นมาจากก้นทะเล พวกเขาก็ล็อกเป้าหมายได้ทันทีเดิมที พวกเขาคิดว่ามันจะหายไปในพริบตาเหมือนครั้งที่แล้ว แต่เมื่อพบว่าครั้งนี้มันไม่หายไป เป้าหมายของพวกเขาก็ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม พุ่งตรงไปยังจุดนั้นทันที สวีชิงที่หนีห่างจากกระแสน้ำวนไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่หยุดพัก แม้แต่น้อย แต่ในไม่ช้าเขาก็พบความผิดปกติ ที่ไกลออกไปมีกลุ่มผู้ฝึกฝนเผ่ากระจกเงากลุ่มหนึ่ง พวกเขาดูเหมือนจะล็อกเป้าหมายสวีชิงไว้ได้พุ่งทะยานมาจากอีกทิศทางหนึ่ง เพื่อสกัดกั้นเขาในกลุ่มนั้นมีผู้ฝึกฝนระดับแกนทองคำสี่คน และอีกสองคนที่แผ่พลังระดับวิญญาณแรกเริ่มออกมา คนหนึ่งคือวิญญาณแรกเริ่มขั้นแรกอีกคนคือวิญญาณแรกเริ่มขั้นที่สอง เมื่อสังเกตเห็นสวีชิงสีหน้าของพวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากผู้ฝึกฝนแกนทองคำถอยไปทันทีเพื่อแจ้งเผ่าพันธุ์ส่วนวิญญาณแรกเริ่มทั้งสองคนพุ่งตรงเข้าใส่สวีชิง ไอ้พวกเวรเอ้ย ยังตามหาฉันเจออีก สวีชิงขมวดคิ้วเขารู้สึกได้อย่างลึกซึ้งถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากการขาดข้อมูลและข่าวสารในสถานที่แปลกถิ่นแห่งนี้ หรือว่า คริสตัลไฟแม้จะอยู่ในกล่องก็ยังถูกตรวจจับได้ ประกายสังหารฉายวาบในดวงตาของสวีชิง เขาหนีมาตลอดเวลานี้ความตั้งใจที่จะฆ่าได้สะสมมานานแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้ความคิดที่จะสังหารก็พลุ่งพล่านขึ้นทันที เมื่อขาดข้อมูล ก็ฆ่าให้มากกว่านี้ ต้องถามเหตุผลออกมาให้ได้ อาณาเขตยาเม็ดพิษต้องห้ามภายในร่างกายของสวีชิงก็แผ่ซ่านอีกครั้ง เงาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป กระดูกปลาก็เปล่ง ประกายคมกริบวิญญาณแรก เริ่มทั้งหมดในร่างกายของเขาก็ปะทุพลังออกมา เขากำลังจะลงมือ แต่ในเวลานั้นเองเงาร่างที่พร่ามัวแต่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ด้านหลังผู้ฝึกฝนเผ่ากระจกเงาทั้งสองที่พุ่งเข้าใส่สวีชิง เขายกมือขึ้นแล้วตบไปคนละที ต่อหน้าพลังที่เหนือกว่าอย่างสมบูรณ์ ผู้ฝึกฝนเผ่ากระจกเงาทั้งสอง ตกตะลึงจนไม่สามารถหลบได้เลย ในขณะที่เสียงกรีดร้องดังขึ้น พวกเขาก็แตกสลายระเบิดออกทันที เลือดเนื้อและวิญญาณแรกเริ่มแตกละเอียดรวมกัน และเหมือนกับที่สวีชิงเคยเห็น มันรีบรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว แต่ครั้งนี้ไม่ได้รวมเป็นหน้ากาก แต่รวมกันอยู่บนกระจกของเผ่านี้ ซึ่งชายชราเผ่ามนุษย์คนนั้นก็คว้ามันไปทันที ร่างของเขาไหววูบ พวกผู้ฝึกฝนแกนทอง คำเผ่ากระจกเงาที่กำลังส่งเสียงสื่อสารไปหาเผ่าพันธุ์ ก็ไม่มีโอกาส แม้แต่จะต่อต้านตายอย่างอนาถในชั่วพริบตา กลายเป็นกระจกถูกเก็บไป เมื่อทำเสร็จแล้ว ชายชราเผ่ามนุษย์คนนั้นก็หันมา จ้องมองสวีชิงอย่างโกรธแค้น สวีชิงขมวดคิ้วมองไปยังอีกฝ่ายเช่นกัน สังเกตเห็นว่ามือขวาของชายชรามีถุงมือที่ดูเหมือนกระจกสวมอยู่ ซึ่งดูเหมือนจะสามารถตัดขาดอะไรบางอย่างได้ ไอ้หนู ทำไมเจ้าถึงสร้างปัญหาไม่หยุดหย่อนแบบนี้ ชายชราตะโกนด้วยความโกรธ ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นว่าเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยกัน ตาแก่คนนี้จะไม่สนใจเจ้าเลย ดูจากท่าทางเจ้าแล้วเจ้าเป็นมนุษย์ที่มาจากเขตแดนภายนอกอย่างแน่นอน ใช่พวกชนชั้นสูงจากเมืองหลวงของมนุษย์ใช่ไหม อาศัยว่าพรสวรรค์ดีมีตะเกียงชีวิตครบเลย ทำตัวตามอำเภอใจที่นี่งั้นหรือ ฉันจะบอกให้ ที่นี่คือเขตแดนของเทพจันทราแดง ที่นี่เผ่าพันธุ์มนุษย์คือเผ่าพันธุ์ระดับล่างคืออาหาร และเมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในเขตแดนเทพจันทราแดงเข้าใจชะตากรรมของตนเองแล้ว ความโหดร้ายและการฆ่าอย่างทารุณ ก็กลายเป็นสัญชาตญาณของทุกคนไปแล้ว เจ้าเชื่อหรือไม่ หากเจ้ายังทำตัวแบบนี้ต่อไปไม่ถึงสองเดือน เจ้าจะถูกนำไปตั้งไว้ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่ากระจกเงา และเผ่าหน้านภา เพื่อให้พวกเขาลิ้มรสไปทีละน้อยทีละน้อย ชายชราเผ่ามนุษย์คนนี้เปิดปากมาก็ตำหนิสวีชิงอย่างหนักหน่วง สวีชิงไร้อารมณ์ถอยหลังไปสองสามก้าวและพูดอย่างใจเย็นว่า ท่านต้องการจะพูดอะไร ฉันต้องการจะพูดอะไรงั้นหรือ ไอ้หนูเจ้าโยนกล่องที่ฉันให้เจ้าทิ้งไปทำไม เจ้ารู้หรือไม่ว่าปรมาจารย์เผ่าของเผ่ากระจกเงา มีความสามารถพิเศษ สามารถมองทะลุการซ่อนเร้นส่วนใหญ่ได้ มีเพียงกล่องของฉันเท่านั้นที่สามารถปิดกั้นการตรวจจับได้ ตาแก่คนนี้อุตส่าห์ขายให้เจ้าด้วยความหวังดี เจ้าไม่เพียงแต่ทิ้งมัน แต่ยังปล่อยพิษไว้อีก ไอเด็กเวรพูดแล้วของขึ้น เอามา ยาถอนพิษ ชายชราพูดมาตั้งยาวในที่สุดก็ถึงจุดสำคัญ สวีชิงไร้อารมณ์เขาไม่ต้องการเสียเวลาอยู่ที่นี่กับอีกฝ่าย ดังนั้นเขาจึงหยิบขวดยาออกมาแล้วโยนไปให้อีกฝ่าย พิษของฉันผสมผสานกันท่านต้องกินยาถอนพิษติดต่อกันเจ็ดวัน ทุกเช้าตรู่ที่พระอาทิตย์ขึ้นเป็นครั้งแรก ให้กินสามเม็ด แล้วบำเพ็ญเพียรเดินพลังเจ็ดรอบในที่เดิม แต่ที่นี่ไม่มีดวงอาทิตย์ ดังนั้นท่านต้องกะเวลาเอง ส่วนปริมาณก็ต้องเพิ่มเป็นสองเท่า ห้ามหยุดพักระหว่างนั้น สวีชิงพูดไปพลางโยนขวดยาอีกขวดออกไป ท่านติดพิษแล้วเวลาสำคัญห้ามชักช้า มิฉะนั้นหากถอนพิษไม่ได้อย่าโทษฉัน สวีชิงพูดไปพลางเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีของอีกฝ่าย ร่างกายของเขาก็ถอยหลังอย่างรวดเร็ว ชายชราเผ่ามนุษย์รับขวดยาไว้กำลังจะเปิดปากพูด แต่ก็มีกลิ่นอายที่ล็อกเป้าหมายมาจากที่ไกลออกไปสีหน้าของเขาเปลี่ยนไป เขาจ้องสวีชิงแล้วหันหลังเตรียมจะจากไป แต่สุดท้ายก็ถอนหายใจและโยนกล่องให้อีกกล่องให้สวีชิง หวังว่ายาถอนพิษที่เจ้าให้มาจะเป็นของจริง นี่รับไว้ให้ดีมันสามารถซ่อนเร้นได้ พูดจบชายชราก็รีบจากไปอย่างรวดเร็ว สวีชิงครุ่นคิดเก็บกล่องนั้นไว้แล้วจากไปเช่นกัน ระหว่างทางหลังจากวิเคราะห์คำพูดของอีกฝ่ายแล้ว ดวงตาของสวีชิงก็เผยความเด็ดขาดออกมาเขาพยายามเปลี่ยนกล่องและส่งกล่องนี้เข้าไปเก็บไว้ที่วังสวรรค์ของแดนหนึ่งร้อยสามสิบสองพร้อมกับใช้กลิ่นอายของนิ้วเทพกดทับไว้ จากนั้นเขาก็หยิบพิษออกมาเปลี่ยนพิษอาณาเขตยาเม็ดพิษต้องห้ามเข้าไปแทนที่แล้วสุดท้ายก็ปล่อยวิญญาณแรกเริ่มจันทราสีม่วงออกมาชำระล้างจากนั้นก็เร่งความเร็วในการเดินทาง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วห้าวันผ่านไป ในช่วงห้าวันนี้สวีชิงไม่ได้เจอเผ่ากระจกเงาที่สามารถรู้ตำแหน่งของเขาได้อีกเลยแม้จะบังเอิญเจอเผ่านี้บ้างแต่อีกฝ่ายก็รีบผ่านไปอย่างรวดเร็วไม่สนใจเขา หรือว่าที่ตาแก่คนนั้นพูดจะเป็นเรื่องจริง สวีชิงลังเลยาถอนพิษที่เขาให้ไป เป็นของปลอม พิษของอาณาเขตยาเม็ดพิษต้องห้ามนั้นไม่มียาใดถอนได้วิธีเดียวคือเขาต้องเรียกคืนด้วยตัวเองเท่านั้น สวีชิงคิดคิดดูแล้วยังมีข้อสงสัยและความแปลกประหลาดบางอย่างในเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ใส่ใจมันมากนักแต่หาที่ซ่อนแล้วบำเพ็ญเพียรหลอมตะเกียงชีวิตดวงที่สามต่อไป นั่นคือตะเกียงปีกวิญญาณโลหิตหรือตะเกียงสะโลหิตวิญญาณยมโลกปีกซ้าย ตะเกียงชีวิตของคนอื่นมีรูปร่างเดียวมีเพียงสะโลหิตวิญญาณยมโลกมีแค่ชั้นเท่านั้นที่แบ่งเป็นซ้ายขวา สวีชิงจ้องมองตะเกียงชีวิตดวงที่สามของเขา ในใจเกิดการคาดเดาบางอย่างแล้วก็เริ่มทำการหลอมรวม สิบเจ็ด วันให้หลังทางตะวันตกของทะเลเพลิงบนลาวาที่กว้างใหญ่ไพศาลกระแสน้ำวนพันจังก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้กลับมาเป็นปกติแล้วไม่มีผลึกไฟสวรรค์ถูกพัดออกมาและความปั่นป่วนในครั้งนี้ก็ไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากหนักเนื่องจากเป็นพื้นที่ห่างไกล หลายชั่วยามต่อมาเมื่อกระแสน้ำวนพันจ้างสลายไปสวีชิงก็พุ่งทะยานจากไปในระยะไกล สีหน้าของเขาแสดงความเหนื่อยล้าเล็กน้อยร่างกายของเขาถึงขีดจำกัดในการทนทานต่อไฟสวรรค์แล้วเขาจำเป็นต้องกลับไปพักฟื้นก่อนจึงจะสามารถดำเนินการต่อได้ แต่ความตื่นเต้นในดวงตาของเขาไม่ได้ลดลงเพราะความเหนื่อยล้าแต่กลับเพิ่มมากขึ้น นาฬิกาสุริยันดวงที่สาม บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ การเผชิญหน้าในทะเลเพลิงชายชรานักฆ่าและนาฬิกาสุริยันสามดวง ตะเกียงชีวิตดวงที่สามในร่างของสวีชิงถูกแทนที่ด้วยนาฬิกาสุริยันในแบบเดียวกันแล้วและด้วยการสนับสนุนจากแหล่งกำเนิดเดียวกันนี้เองทำให้พลังเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปอีกส่งผลให้ความเร็วของสวีชิงเพิ่มขึ้นจากเดิมราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดผู้ฝึกฝนธรรมดาแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเห็นได้เพียงเงารางๆเท่านั้น ไม่รู้ว่าเมื่อรวมครบทั้งห้าดวงแล้วผลจะเป็นอย่างไร ความคาดหวังพุ่งสูงขึ้นในดวงตาของสวีชิงเขารู้สึกเลือนรางว่าเมื่อตะเกียงชีวิตทั้งห้าดวงถูกหลอมรวมทั้งหมดและตะเกียงชีวิตนาฬิกาสุริยันที่ก่อตัวจากสายเลือดของเขากลายเป็นชุดที่สมบูรณ์อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ลึกล้ำยิ่งกว่าเดิม เมื่อคิดถึงเรื่องนี้สวีชิงก็สูดหายใจเข้าลึกๆเร่งความเร็วเต็มที่พุ่งทะยานไปข้างหน้า หลายวันต่อมาสวีชิงที่กำลังรีบเดินทางอยู่ก็หยุดฝีเท้าลงทันทีเขายืนอยู่บนทะเลเพลิงจ้องมองไปยังที่ไกลออกไปสีหน้าเผยความแปลกประหลาดเล็กน้อย ในทิศทางที่เขามองนั้นมีเสียงคำรามก้องกังวานพลังเวทแผ่ขยายออกไปทะเลเพลิงราวกับถูกดึงดูดค่อยๆรวมตัวกันไปทางนั้นราวกับว่ากำลังหลอมบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของสวีชิงคือในทิศทางนั้นเขาสัมผัสได้ถึงพิษของตนเอง ครั้งแรกที่เขาเจอชายชราเผ่ามนุษย์คนนั้นแม้ว่าอีกฝ่ายจะติดพิษแต่เห็นได้ชัดว่าติดไปไม่มากประกอบกับมีถุงมือกระจกคอยกั้นไว้กลิ่นอายของพิษจึงไม่ชัดเจนนัก แต่ตอนนี้ผ่านไปนานมากแล้วพลังของอาณาเขตยาเม็ดพิษต้องห้ามนั้นเข้มข้นขึ้นจนไม่สามารถถูกตัดขาดได้ทั้งหมดทำให้สวีชิงสัมผัสได้ เข้มข้นขนาดนี้เลยเหรอ สวีชิงรู้ถึงความน่ากลัวของพิษตนเองดังนั้นหลังจากคิดใคร่ครวญแล้วอีกฝ่ายดูเหมือนจะไม่ได้โกหกเขา ไปดูหน่อยดีกว่า ร่างของสวีชิงไหววูบพุ่งเข้าใกล้บริเวณนั้น เขาเตรียมไปดูว่าชายชราคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะถอนพิษให้เขาหรือไม่ ขณะที่เข้าใกล้สวีชิงก็สีหน้าเคร่งขรึมขึ้นทันที เขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยซ่อนตัวลงในลาวา เขาเห็นผู้ฝึกฝนเผ่ากระจกเงาและมีจำนวนไม่น้อยเลยหลายสิบคน แม้จะมีแกนทองคำมากมาย แต่ก็มีวิญญาณแรกเริ่ม แปดถึงเก้า คนระดับพลัง ตั้งแต่ขั้นแรกไปจนถึงขั้นที่สามของวิญญาณแรกเริ่ม สิ่งที่ทำให้สวีชิงระมัดระวังยิ่งกว่าคือเขาเห็นพลังเวทอยู่ที่นี่ ต้องรู้ว่าในทะเลเพลิงสวรรค์นั้น เนื่องด้วยสภาพแวดล้อมที่พิเศษ ทำให้ยากที่จะติดตั้งพลังเวทนี่คือสิ่งที่สวีชิงเคยรู้สึกรำคาญใจ แต่ที่นี่กลับมีพลังเวทอยู่ และพลังเวทที่สามารถติดตั้งได้ในสถานที่นี้ ย่อมมีอานุภาพที่ไม่ธรรมดา พลังเวทนั้นก็แปลกประหลาดอย่างยิ่ง มันคือกระจกบานใหญ่ กระจกนี้มีขนาดกว้างถึงหนึ่งร้อยจ้างดอกจัน ดอกจันลอยอยู่บนท้องฟ้า ผู้ฝึกฝนเผ่ากระจกเงารอบๆกำลังช่วยกันเสริมพลังให้กับมัน กระจกยักษ์หันหน้าเข้าหาลาวา สะท้อนภาพทะเลเพลิงไว้ภายในขณะเดียวกันก็กักขังคนผู้หนึ่งไว้ในรัศมีหนึ่งร้อยจ้างนี้ คนที่ถูกกักขังไว้ก็คือชายชราเผ่ามนุษย์คนนั้น ตอนนี้ทั่วทั้งร่างของเขาเต็มไปด้วยสีเขียวเข้มและดำ มีหลายส่วนที่กำลังเน่าเปื่อย เห็นกระดูกได้อย่างชัดเจน ร่างกายของเขากำลังสั่นเทารับแรงกดดันที่มาจากพลังเวทกระจกบนท้องฟ้า การปกปิดร่างกายของเขาถูกลบไปแล้ว แม้จะยังเป็นชายชรา แต่ร่างกายของเขากลับกำยำสีหน้า แสดงถึงอำนาจบารมี เขากำลังจ้องมองกระจกด้านบน ภายในกระจกนั้นสะท้อนภาพทะเลเพลิงและเงาของเขา นอกเหนือจากนั้นผิวกระจกก็นูนขึ้นมาก่อตัวเป็นใบหน้าที่กำลังมองเขาอย่างเยือกเย็น ตวนมู่ฉาง ปกติเจ้ามาไร้เงาไปไร้ร่องรอยลอบสังหารอัจฉริยะของเผ่าเรา แต่ตอนนี้ทำไมเจ้าถึงตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ตอนนี้หากเจ้ายอมคุกเข่าและเลือกที่จะสวามิภักดิ์ ฉันจะมอบโอกาสให้เจ้าเป็นเผ่ากระจกเงา ให้เจ้าหลุดพ้นจากสายเลือดมนุษย์อันต่ำต้อย และช่วยให้เจ้าเลื่อนขั้นสู่ระดับหลิงชางอีกครั้ง แม้ว่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะหนีไม่พ้นความตาย แต่เจ้าก็จะมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องหลบซ่อนตัวแบบนี้ เจ้าจงคิดให้ดี หากรอให้ร่างหลักของฉันมาถึงแล้ว เจ้ายังดื้อรั้นอยู่ เจ้าก็จะหมดสิทธิ์เลือกแล้ว เสียงอันแหบพร่าดังก้องไปทั่วทุกทิศ แต่ชายชราเผ่ามนุษย์คนนั้นกลับแสยะยิ้มอย่างดุร้าย เหลวไหล สายเลือดเผ่ามนุษย์ของตาแก่คนนี้สูงส่งไร้ที่เปรียบ พวกเผ่ากระจอกอย่างพวกเจ้าจะเทียบได้อย่างไร ประวัติศาสตร์ของเผ่าพวกแกเพิ่งจะมีมานานแค่ไหน ประวัติศาสตร์เผ่ามนุษย์อยู่คู่กับทวีป หวังกู ไม่ต้องพูดถึงอดีตที่ไกลโพ้นแค่ในยุคจักรพรรดิโบราณซวนโย ทวีปหวังกู่ก็รวมเป็นหนึ่งแล้ว ตอนนั้นเผ่ากระจอกของพวกเจ้ายังไม่เกิดมาด้วยซ้ำ เผ่ากระจกโว้ย ไม่ใช่เผ่ากระจอก สารเลวดื้อรั้นไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม เสียงฮึดฮัดเย็นชาดังมาจากกระจกยักษ์บนฟ้า ผู้ฝึกฝนเผ่ากระจกเงารอบๆเข้าใจในความหมาย พวกเขาระเบิดพลังทั้งหมดเทใส่กระจกยักษ์ทำให้แรงกดดันของพลังเวทเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ชายชราเผ่ามนุษย์คนนั้นร่างกายส่งเสียงคำราม แต่ก็ยังกัดฟันฝืนทน แท้จริงแล้วในใจของเขาสิ้นหวังมานานแล้วต้นเหตุทั้งหมดคือพิษในร่างกาย ความน่ากลัวของพิษนี้ในตอนแรกเขาค่อนข้างประมาทเมื่อค้นพบความน่ากลัวที่แท้จริงก็สายเกินไปแล้ว ร่างกายวิญญาณและทุกสิ่งทุกอย่างของเขากำลังถูกกัดกร่อนอย่างรุนแรงทำให้วิชาซ่อนเร้นของเขาหายไปและถูกเผากระจกเงาตามรอยจนมาติดกับที่นี่ ไอ้หนูเผ่ามนุษย์คนนั้น แม่งไม่ใช่คนดีตวนมู่ฉางสบถในใจในตอนแรกเขาไม่ได้มีเจตนาที่ดีนักแต่หลังจากรู้ว่าสวีชิงเป็นเผ่ามนุษย์เขาก็เปลี่ยนใจแค่ต้องการทำเครื่องหมายไว้เพื่อหาโอกาสลงมือปล้นสักครั้งไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าใคร แต่ไม่คิดเลยว่าจะมาติดพิษที่รับมือยากและน่ากลัวเช่นนี้ ยาถอนพิษก็เป็นของปลอมไอ้เวร ในขณะที่ตวนมู่ฉางหัวเราะอย่างขมขื่นสวีชิงก็ซ่อนตัวอยู่ในลาวาที่อยู่ไกลออกไปจ้องมองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นผู้ฝึกฝนเผ่ากระจกเงาส่วนใหญ่กำลังเสริมพลังเวทเพื่อเพิ่มแรงกักขังไม่มีใครสนใจใต้ลาวา เพราะสำหรับพวกเขาในพื้นที่นี้ไม่มีเผ่าพันธุ์ใดกล้าหาเรื่องกับพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมบัติพลังเวทของปรมาจารย์เผ่ากำลังแสดงอำนาจใครเห็นก็ต้องหลีกหนีสวีชิงประเมินสถานการณ์เขาคิดถึงกล่องที่อีกฝ่ายเคยให้ซึ่งช่วยเหลือเขาในช่วงเวลานี้เขาจึงตัดสินใจได้แล้ว ช่วยเขาครั้งหนึ่ง ในขณะที่ความคิดนี้ปรากฏขึ้นยาเม็ดพิษต้องห้ามในร่างกายของสวีชิงก็แผ่กระจายออกอย่างกระทันหันลอยขึ้นตามลาวาแผ่ซ่านไปทั่วทุกทิศทาง ขณะเดียวกันเขายกมือขวาขึ้นหยิบก้างปลาออกมาเงาก็แผ่กระจายออกไปกระสับกระส่ายเตรียมพร้อม วินาทีต่อมาแสงสังหารเย็นเยียบก็ฉายวาบในดวงตาของสวีชิงร่างของเขาก็พุ่งออกจากลาวาทันที วิญญาณแรกเริ่มทั้งสิบสามดวงระเบิดพลังพร้อมกันพลังที่เขย่าฟ้าสะเทือนดินก็พวยพุ่งขึ้นในร่างของสวีชิง นาฬิกาสุริยันทั้งสามดวงในตัวเขาก็สั่นสะท้านเข็มนาฬิกาพร้อมที่จะถูกดึงออกมาเพื่อสร้างพลังหน่วงเวลาได้ทุกเมื่อ ในนวนิยายจีนกำลังภายในหรือแฟนตาซีโบราณนั้นจ้างจางเป็นหน่วยวัดความยาวแบบจีนโบราณที่พบบ่อยมากซึ่งค่าที่แน่นอนของมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแต่โดยทั่วไปและสำหรับการคำนวณในนิยายมักจะเทียบได้ประมาณนี้ครับ หนึ่ง ค่ามาตรฐานประมาณการหนึ่งจ้างโดยทั่วไปมีค่าประมาณ สามจุดสามสาม เมตร สอง การเทียบหน่วย หนึ่ง จ้างเท่ากับ สิบ ชื่อ ชิฟุตจีน สาม ร้อยจ้าง หนึ่งร้อยจ้างจึงเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยคูณ สามจุดสามสาม เมตร หนึ่งร้อยจ้าง ใบจ้าง ประมาณ สามร้อยสามสิบสาม เมตร ดังนั้นในบทนี้ที่กล่าวถึงกระจกบานใหญ่มีขนาดกว้างถึง หนึ่งร้อยจ้าง หรือกระแสน้ำวนพันจ้าง หนึ่งพัน จ้าง เราสามารถจินตนาการได้ว่า หนึ่งร้อยจ้าง ใบจาง คือ ขนาดประมาณ สามร้อยสามสิบสาม เมตร หรือราวๆหนึ่งในสามของ หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากสำหรับพลังเวทหรือกระแสน้ำวน หนึ่งพัน จ้าง เคี่ยนจาง คือ ขนาดประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ เมตร หรือ สามจุดสามสาม กิโลเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ท่านเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของฉากการต่อสู้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง